สวัสดีครับ ทีมงาน High-Tech Micro System นะครับ วันนี้ผมมาติดกล้องบันทึกนะครับ เป็นกล้องบันทึกของรถ Vito นะครับ เป็นกล้องแบรนด์ Mio นะครับ Mivue R แปด ห้า ศูนย์ D กล้อง Mio แบบกระจกมองหลัง แล้วก็มีกล้องด้านหลังนะครับ เป็นกล้องคู่ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตัวกล้องลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้จะเป็นแบบติดกระจกมองหลังเดิมๆจากรถเขานะครับ กล้องด้านหน้ากล้องด้านหลัง ด้านหลังจริงๆกล้อง อาร์ แปด ห้า ศูนย์ ดี อ่ะสามารถทำเป็นกล้องถอยแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าคัน Vito คันนี้เขามีกล้องถอยมาอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ใช้ฟังก์ชันกล้องถอยเลยเอาให้เขาเป็นกล้องบันทึกปกติให้มาไว้ในรถแบบนี้นะครับนี่จะเป็นกล้องบันทึกด้านหลัง เก็บซ่อนสายเดินด้านในหมดเลย จริงๆ ถ้ารถคันไหนนี่มีกล้องถอยมาตัว Mio R แปด ห้า ศูนย์ ดี ครับ ทำเป็นกล้องถอยแบบนี้ได้ จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ความละเอียดของกล้องอยู่ที่ สองจุด ห้า เค อันนี้จะเป็นกล้องด้านหน้านะครับ ปรับขึ้นปรับลงแบบนี้ได้นะครับ ปรับแสงหน้าจอแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจะดูกล้องด้านหลังสไลด์ไปทาง ซ้ายหรือทางขวาได้ทั้งคู่นะครับ สังเกตไฟนะครับ ไฟใต้ตัวกล้องเนี่ยครับ ถ้ากระพริบคือ record อยู่นะครับ แล้วก็ใต้ตัวกล้องอีกจุดหนึ่งก็คือปุ่มพักหน้าจอ เวลาตอนคือเราใช้รถนะครับ แสงตัวจอเขาเข้าเข้าสายตาเราแล้วก็พักเขาได้นะครับ สังเกตแค่ไฟแค่ไฟเขากระพริบ กล้องก็คือ record ให้เราอยู่ เตือนกล้องจับความเร็วด้วยนะครับ กล้องบันทึก อาร์ แปด ห้า ศูนย์ ดี ตัวนี้สามารถเตือนกล้องจับความเร็วได้นะครับ เตือนเป็นเสียงพูด นี้จะเป็นวิดีโอ ที่เขาบันทึกไว้ให้เราจะแยกเหตุการณ์เอาไว้ให้ ตอนที่มีแรงสั่นสะเทือนเขาจะอยู่ในกล่องนี้ นะครับ แต่ตอนตอนเราขับรถปกติเขาก็จะอยู่ในกล่องนี้ ส่วนกล่องนี้คือมีแรงสั่นสะเทือนตอนขับรถเหมือนกันนี่ก็จะเป็นวิดีโอจะอยู่ขวามือวิดีโอด้านหน้าและด้านหลังถ้าเรากดมาดูมันก็หน้าหลังจะอยู่คู่กันเลยในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ เราสามารถมาเลือกดูตรงจอแบบนี้ได้ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับกล้อง Mio R แปด ห้า ศูนย์ ดี นะครับ ตัวกล้องบันทึกแบบติดกระจกมองหลังพร้อมฟังก์ชันสามารถทำเป็นกล้องถอยไปในตัวก็ได้นะครับสำหรับรถที่ไม่มีกล้องถอยมา โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวกล้อง Mio ตัวนี้นะครับ สนใจติดต่อทีมงาน High-Tech Micro System ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ